สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube Tha internews ครับเช้าวันนี้ เช้าวันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับ วันนี้ ผมจะมาทวงถามความคืบหน้า กรณีที่ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งนายกนั้นกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติและมีการสั่งการไปยังทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก่อนหน้านี้กรณีที่ มีการ เปิดบ่อนเล่นการพนันในพื้นที่จังหวัดระยองจนกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในพื้นที่จังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นายกได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะต้องไปหาตัวเจ้าของบ่อนนั้น มาลงโทษให้ได้ วันนี้เนี่ยครบเจ็ดวันจากสิ่งที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้กำชับกำชาไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยากถามไปยังทางด้านพลตำรวจพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขว่าเวลานี้ ผลการดำเนินงานครบเจ็ดวันแล้วเป็นอย่างไรบ้างมีความคืบหน้าอย่างไร มีโอกาสที่จะนำตัว เจ้าของบ่อนมาลงโทษได้หรือไม่ประชาชนส่วนใหญ่นั้นกำลังรอคำตอบเหล่านี้จากท่านนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อช่วงก่อนปีใหม่ ทางด้านจเรตำรวจแห่งชาติก็รายงานไปยังท่านเป็นที่เรียบร้อยว่าพื้นที่จังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรีมีการเปิดบ่อนเล่นการพนันจริง นะครับ มีการเปิดบ่อนเล่นการพนันจริงและตัวท่านเองนั้นเป็นผู้สั่งการนะครับลงนามในคำสั่ง ในการดำเนินการ สั่งย้ายนะครับสั่งย้าย ทางด้านผู้ที่รับผิดชอบนั่นก็คือผู้บังคับบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัด นะครับผู้การจังหวัดระยองและก็ผู้การจังหวัดชลบุรีท่านก็สั่งเรียกเข้ากู่เป็นที่เรียบร้อยขาดจากตำแหน่งเดิมด้วยแล้วก็แต่งตั้งรักษาการไปเป็นที่เรียบร้อยถึงเวลานี้ครบเจ็ดวันอยากทราบว่าการที่จะดำเนินการจัดการกับเจ้าของบ่อนในแต่ละพื้นที่นั้น เป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างอยากให้ท่านนั้นได้ให้ข้อมูลให้คำตอบกับสื่อมวลชนเพราะว่าประชาชนนั้น กำลังรอในการดำเนินการ ในการจัดการเรื่องเหล่านี้นะครับเมื่อวานนี้มีการเผยแพร่ภาพ ในพื้นที่จังหวัดระยองปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเป็นชาวบ้านไปขนตู้สล็อตจากพื้นที่แห่งหนึ่งเพื่อเอาไปทิ้งไม่รู้ว่าจริงหรือไม่อย่างไรแต่เขาบอกว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับไม่ดำเนินการอย่างไรใดๆทั้งสิ้นยังคงปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนั้นจนชาวบ้านต้องขนออกจากพื้นที่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นชาวบ้านไปขนจริงหรือไม่หรือเป็นเจ้าของส่งคนมาขนไปเก็บนะครับทั้งทั้งที่ ในพื้นที่นั้นก็กำลังมีข่าวเรื่องของบ่อนการพนันแต่ก็ยังปล่อยปละละเลยให้มีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอยู่ก็ฝากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเป็นที่พึ่งพาอาศัยของพี่น้องประชาชนดังนั้นเนี่ยนะครับก็ควรที่จะต้องดำเนินการต้องจัดการโดยเฉพาะเรื่องของบ่อนการพนันที่ตอนนี้กลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ครั้งใหม่ในหลายพื้นที่ที่เชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องต่อเนื่องกับเรื่องของบ่อนการพนันในพื้นที่จังหวัดระยองดังนั้นคำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีสั่งการไปก็อย่าให้มันเงียบหายไปตามสายลมครับ